สวัสดีตอนเย็นครับผม ผมเอาน้ำผึ้งโพรงไทยที่ผมจับไว้นะตากแดดไว้ ใส่หม้อสตูตากแดดไว้สี่แดดเต็มๆละนะฮะ น้ำผึ้งข้นมากนะเหนียวมากนะหมายถึงว่าความชื้นเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะมีตัวน้ำผึ้งอยู่ แปดสิบ กว่านะแล้วก็มีความชื้นอยู่น่าประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เหนียวหนืดมากนะฮะ แล้วเอามากรองมันครั้งที่สองถังนี้เป็นถังกรองข้างล่างเนี่ยจะมีตะแกรงกรองอยู่แล้วก็บนตะแกรงเนี่ยผมเอาผ้าไนล่อนนะเนื้อตาละเอียดนะคล้ายๆผ้าร่มนะมาทับอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็เทน้ำผึ้งลงไปเพื่อให้น้ำผึ้งหยดลงไปในถังหมักนะฮะอันนี้คือถังหมักนะครับผม ถังหมักขนาดประมาณสัก ห้าหกสิบลิตรนะครับผมถังนี้ นะครับผมจะหมักไว้ในถังนี้อีกยี่สิบวันนะครับผม ด้านล่างนี่ก็มีขารองแล้วก็รอน้ำมันเครื่องทูทีไว้เพราะว่าถ้าเอาน้ำใส่หล่อไว้เนี่ยเดี๋ยวเกิดน้ำแห้งแล้วมดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องเลย เลยต้องเอาทูทีใส่ไว้ในขาหล่อนะนี่ขาสี่ขาโน่นนะครับผมนะแล้วผมจะหมักไว้ในถังนี้อีกประมาณยี่สิบวันนะ นะครับผมแล้วถึงจะบรรจุขวดนะครับผม <laughs> ถามว่าถ้าไม่หมักได้ไหมไม่หมักก็ได้นะถ้าไม่ต้องการกลิ่น ที่หอมมากนักเนี่ยนะนะครับผม นะตากสามสี่แดดแล้วก็บรรจุขวดได้เลยนะครับผมนะน้ำผึ้งก็ได้คุณภาพแล้วจะไม่มีเอ่อจะความชื้นไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเก็บน้ำผึ้งไว้ได้หลายๆปีครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือเอ่อเทคโนโลยีที่พ่อแม่ถ่ายทอดมาให้แล้วผมก็ มาทำต่อนะฮะ ปีนี้ทำเพื่อกินนะฮะได้แบ่งปันเพื่อนฝูงนิดหน่อยครับผมนะฮะ หมักน้ำผึ้งไว้อีกยี่สิบวัน นะครับผมสวัสดีครับ